ตายแล้วกู
จับปลาสองมือ
เฮ้ยจับปลาสองมือ
ต้องไม่ตายโอ้อัลเลาะห์
จะบ้าไม่ได้
เฮ้ยจับปลาสองมือเฮ้ยจับปลาสองมือ
โอ้ย
บ้ากันแล้วเฮ้ยจับปลาสองมือ เฮ้ยจับปลาสองมือ
เฮ้ยไม่
บ้ากันแล้ว
นี่คุณใส่ชุดมาจับปลาหรือชุดไปหาเห็ดวะพี่
แท็บมาดีอยู่แล้วแต่หมอยเอาออกบ้างแม่
เฮ้ยระวังระวัง
เดี๋ยวเราจะกลับไป
เจ๊เจ๊ เจ๊เดี๋ยวไปดีเจ๊เดี๋ยวไปเจ๊ไป
โนบิเอาเอกด้วย เต็มดีนะกูบอกให้นะ กูจะไม่มาอีเนี่ยโทรตามแต่เช้า โอ้ย โอ้โห โอ้โห ของหมออีเหี้ย วิ่งยังไงวะทำไม่เป็น ไปเก็บไปเก็บไป
ไอ้กู ไอ้กู
เก็บ
ไปดูเขาดิ
กลับแล้วให้กลับแล้ว เฮ้ยกลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ย
เอก เอก
ให้กลับแล้ว
เร็วเร็ว
เฮ้ยกูกลับแล้ว มา ไอ้ที่ไม่ใช่คนบ้านเราไอ้จัน
เร็ว
อะไร
มาหาพ่อแล้วลูก
พ่อมาพ่อ
กูเป็นพ่อไปแล้ว
มาพ่อมาพ่อมาพ่อ
พ่อแม่
ฮะ
UFO หิน
ฮะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เอาชิเอาชิเอาชิ
ไม่มึงเอาไว้
วายวาย วายอะไร เฮ้ยมาเอ้ยยายเห็นอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มรสุม
โอ้
ที่หาดสีทองขึ้นไปเร็ว
เอามา
เอกจับได้
หมอละซุม
แล้วไม่เอาขึ้นไปเราขึ้นไป
หมอละซุมที่ห้า งงมากอะไร
จับไป
โอ้ยขอดูโอ้ยตายแล้วกู
จับปลาสองมือ
เฮ้ยจับปลาท้องมือ
ต้องไม่ตายโอ้อะเลาะซะด้วย
จะบ้าไม่ได้
เฮ้ยจับปลาสองมือเฮ้ยจับปลาสองมือ
เฮ้ยบอย โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยมวย
กูขึ้นแล้วกูไม่เอาแล้วกูได้แล้วตัว
ตายหัวตาย โอ้ยขอดูเฮ้ยไม่ไหวหัวตายแน่เหี้ยเฮ้ยเมียกูไอ้ เมียก็ได้นมเฮ้ยเมียกูนมมันใครผัวใครเมียมากูไปช่วยกู
มันดู
มาดูนะ พ่อ
ไอ้พ่อมึง
โกบอยโกบอย
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
โกบอยช่วยผมด้วย
เนี่ยแม่งเหมือนนั่นแหละ
โกบอยผมจ้างผมไม่ได้ครับผมโกบอยครับ
ลูกพ่อ
ครับผมโกบอย
ลูก
ครับผม ผมแล้วโกบอยครับ
ลูกพ่อ
ไอ้หวยอนาคตจะพลาดครับ
โอ้ลูก
โอ้ยอย่าลูกพ่อ
ลูกพ่อ
โอ้ย เหี้ยระบบ
เอาปลาขึ้นไป
ไอ้เลยเร็วเร็วได้ไปเร็ว
พอเฮ้ยมึงไอ้เหี้ย
ตูม
ไอ้เอา
ไปไล่แม่ยันกู
ไอ้ฉันกูเอาจริง
เฮ้ย
งูเอกงูไอ
เราไปดูนะครับว่า ได้ปลาเยอะหรือเปล่านะฮะอุ้ยหนามเยอะ
จะใครไปแล้ว
หนามเยอะมาก
เร็วลูกพ่อเร็ว
พ่อช่วยผมด้วยพ่อ
มาลูก
ป191 1 9 1 9 1 1 9 1 1 9 ตำรวจป่ะ
รถ ได้เอากัน
1911โอ้ อ๋อเออมาแล้ว
เร็วขึ้นวันนี้นะโกเขาล่ำลือกันว่าบ่อนี้มีปลาชะโดเยอะ ไอสัตว์วิทย์ทั้งบ่อได้มาตัวเดียวชะโด
แล้วปลาช่อน
ได้แต่ปลาดุก
ไอ้นี่ปลาช่อนเนี่ยปะ
ปลาช่อน
ทำไมตัวใหญ่อย่างงี้วะ
ความสมบูรณ์พี่ คุณอยู่ช่องไหน
เฮ้ อะไรอ่ะเอออ๋ออ๋อ
ช่องอะไรของช่องอะไร
วัดจะเล่า
เฮ้ยป้า เดี๋ยวคุณช่องอะไรช่องอะไรก่อน
เอกคุงจะนะ
เอก
นะ